แจกพิกัด Popmart ในฮ่องกงเอาใจสายอาร์ตทอยนะคะ สาขาแรกที่จะพาไปดูนะคะ จะอยู่ที่ซาชินนิวทาวน์เซ็นเตอร์นะคะ ชั้น สี่ นะคะ เอ็ม ที อาร์ ซาชินทางออก A นะคะ ถ้าออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สาขานี้นะคะ เป็นหนึ่งในสาขาที่เราไปนะคะ เราว่าสาขานี้นะคะ ของค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ ร้านค่อนข้างที่จะใหญ่ค่ะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็จะมีอาร์ตทอยต่างๆให้เลือกนะคะ แล้วแต่จังหวะที่จะไปนะคะ ว่าของเพิ่งจะลงหรือเปล่าค่ะ แต่ว่าตอนที่เราไปนะคะ จะมีตัวลาบูบูตัวใหญ่ค่ะ มอลลี่ก็มีนะคะ สาขาที่สองที่จะพาไปนะคะ อยู่ที่ห้างซิตี้พลาซ่านะคะ เอ็ม ที อาร์ ไทกูทางออก ดี หนึ่ง ค่ะ หลังจากที่เราลงรถไฟฟ้าใต้ดินทางออก ดี หนึ่ง นะคะ ก็จะเห็นกับทางเข้าห้างค่ะ เป็นห้างซิตี้พลาซ่านะคะ ห้างนี้จะเป็นห้างที่ค่อนข้างใหญ่ในฮ่องกงเลยค่ะ ลงไปชั้น G นะคะ บันไดเลื่อนนะคะ Popmart จะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ เห็นป้ายใหญ่ๆก็เดินตรงไปได้เลยนะคะ ของก็จะน้อยกว่าสาขาแรกค่ะ แต่ว่าแล้วแต่ว่าช่วงไหนของจะลงหรือว่าเพิ่งจะหมดไปนะคะ ยังไงก็ลองไปดูกันได้นะคะ หากว่าใครแวะไปแถวนั้นค่ะ สาขาที่สามที่ไปดูนะคะ จะเป็นสาขา World Trade Center ชั้นสี่ค่ะ อยู่ใกล้กับ เอ็ม ที อาร์ Causeway Bay นะคะ แต่ว่าไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นนะคะ เดินก็ค่อนข้างไกลเหมือนกันค่ะ ขึ้นไปชั้นสี่นะคะ ก็จะเจอร้านอยู่ทางซ้ายมือค่ะ ตอนที่เราไปสาขานี้นะคะ ร้านยังไม่เปิดค่ะ ร้าน Popmart สาขานี้นะคะ ถือว่าเป็นร้านเล็กค่ะ ประมาณแค่หนึ่งห้องเท่านั้นนะคะ ของก็จะไม่ได้มีให้เลือกมากนะคะ แต่ว่าพนักงานค่ะ ค่อนข้างที่จะบริการดีแล้วก็แนะนำดีค่ะ หลังจากที่เรารอสักพักหนึ่งนะคะ พนักงานก็มาเปิดประตูค่ะ เพราะว่าเป็นเวลาเปิดร้านพอดีนะคะ เราก็เลยได้ตัวพวงกุญแจกล่องสุ่มตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นปีมังกรค่ะ ซึ่งเราอ่ะไม่เคยเห็นในบ้านเรานะคะ ราคากล่องสุ่มที่ฮ่องกงนะคะ ราคาจะไม่ต่างจากบ้านเรานะคะ อาจจะแพงกว่านิดหน่อยค่ะ ขึ้นอยู่กับเรทเงินด้วยนะคะ ส่วนใครนะคะ ที่เป็นสายอาร์ตทอยนะคะ มีโอกาสไปที่ฮ่องกงแล้วอยากจะแวะไปดูของนะคะ ก็สามารถที่จะแวะไปดูได้หลายสาขาเลยค่ะ เดี๋ยวเราอะจะแปะพิกัดสาขาอื่นๆที่อยู่ในฮ่องกงไว้ท้ายคลิปนะคะ เผื่อใครไปเที่ยวแล้วอยากจะแวะไปดู Popmart สาขาในฮ่องกงค่ะ เพราะบางแบบบางรุ่นนะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะใหม่กว่าบ้านเราค่ะ ยังไงก็ขอให้ได้ตัวที่อยากได้กันนะคะ